ป๊าดบ้านผู้ใดนี่ คือมางามคักแท้วะ มีฮอดต้นไม้ป๊าดโธ่ แม่นบ้านผู้ใดนี่ ป๊าดแม่นบ้านผู้ใดนี่ พุ่นน่ะบู๊ยมีฮอดหนองบัว มีฮอดสระบัว บู๊ยดอกบัวขึ้นเต็มอยู่พุ่น แม่นบ้านผู้ใดนี่ หิมาหิมาตามยายดาวมาค่ะพี่น้องตามยายดาวมา ยายดาวสิพามาเบิงอัน ยายดาวสิพามา โอ้ ยายดาวสิพามาเบิงอัน บ้าน นี่ล่ะค่ะนี่บริษัทเฮ็ดอัน บริษัทเฮ็ดบ้านให้นี่เด้อเขียนเอาเด้อ นี่เด้อผู้ใดอยากติดต่อสร้างนี่เด้อนี่เบอร์โทรนี่เขียนเอาเด้อ เออ ป๊าดโทรบ้านผู้ใดนี่คือมางามแท้ <laughs> บ้านผู้ใดคือมางามแท้บ่ ยายดาวซื้อกับข้าวมาต้อนอ้ายเอื้อยเพิ่นค่ะพี่น้องจ๋า ทักทาย FC ให้หนูแน่จ้าโบกมือให้แน่สวัสดีค่ะแน่ ได้กับข้าวหยังกินอ้ายมื้อนี่
หลายอย่างครับหลายอย่าง
โอ้หลายอย่างหลายอย่างเบ้ยหลายอย่าง ป๊าดหลายอย่างอีหลีเนาะ พุ่นน่ะป๊าดอุดมสมบูรณ์มาเด้อพี่น้องมากินน้ำเพลินเด้อแซ่บๆเบ้ยตำบักแตง อันใดกะ เราโสดติ โสดบ่ โอ้ยอายโอ้ยอายปานนี้ก็ยังบ่รอดติ ป๊าดโธ่ หยอกอายเพิ่นเล่นจ้ะ ตาติอายเทตุ๊กตาวะติ ตุ๊ก อ๋อ งานตุ๊กตาเทคานว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะนี่ค่ะ FC เรียกร้องมา ว่า ยายดาวบ้านไปถึงไสแล้ว <laughs> นี่ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะมีเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยมีแต่เสาสับลาบเห็นหยังก็บ่ทันได้เห็นดอกจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ค่ะเบิ่งพี่น้องจ้า นี่เพิ่นเทปูนให้ ค่ะเห็นบ่ ปุ้ย บ้านผู้ใดนี่ คือมาจังแถวะ อัน หลังคานั่นเฮาเอาลงเลยติอ้ายนั่น โอ้ยเบิ่งยายดาว พุ่นน่ะยายดาวไหม โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็ได้ลงเลย เท่ขนาด
หลังคาเพิ่นเอาลงแอบแยบเลยบาดเนี่ย หมดประโยชน์แล้วหลังคารถบาดนี้โรงรถหมดประโยชน์ ถิ่มแล้วเตรียมถิ่ม เพิ่นก็สิเฮ็ด ครัวไทยออกมาให้ยายดาวพี่น้อง เฮ็ดครัวลาวบ่แม่นหยังดอกครัวลาวบ่แม่นครัวไทย อันนี้ก็สิเป็นต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะยายดาวมีแล้วต้นบักม่วง ต้นลำไย ต้นบักม่วงค่ะพี่น้องแล้วก็ ต้นลำไย ต้นส้มโออีหยังมีหมดค่ะพี่น้องจ้า มันอย่าจื้อบาดนี่ ป๊าดโธ่ มาสั่งว่ายายดาว มาสั่งว่ายายดาวสิมีบ้านนำเพิ่นแท้น้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า พู้น เสียงรถแล่นทวนๆอยู่ ซุมอ้ายเพิ่นกินข้าวเป็นตาแซ่บฮ้าย อืดน้ำลายนำเพิ่นแล้วล่ะ อืดน้ำลายนำเพิ่นแล้ว เบ้ยคักขนาดเด้อบาดนี่ กะ อันนี้กะ ก็ยายดาวสิบ่อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งมันบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็จักสิมาถ่ายอิหยังให้เบิ่ง <laughs> วันนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องจ้าสร้างได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องสร้างได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ เดือนหนึ่งพอดีได้ซ้ำนี่ ค่ะ สร้างเพิ่นใจดีขอบคุณสร้างเพิ่นหลายๆเจเพ็ญศรี สร้างเพิ่นขยันขยันตัว เพิ่นพากันขยันทั้งทีมเพิ่นเนาะแม่นบ่อ้าย มาจั่งใดก็เห็นแต่เฮ็ดเวียกทวนๆอยู่ขยันทั้งทีม เบ้ย วุฒิชัยเจริญก่อสร้างแล้วว่าช่างโอยแล้วใส่เสื้อนะ <laughs> อ่านออกกล้องให้พร้อม
ลอยมาทางไหนนะครับอันนี้
ยายดาวขออนุญาต บอกเล่าเพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผลงานของ ในการก่อสร้างครบเดือนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็สิได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะคะ มื้อนี้เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเกาะ งานตุ๊กตาเทคานเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าจั่งซั้นภาษาสร้างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็พากันขมักเขม้นเฮ็ดให้อยู่ค่ะพี่น้องจ๋าได้มานี่ค่ะ ก็ถือว่าเร็วเติบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการส่งมอบงานกันนะคะ ส่งมอบงานกันขั้นแรกเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ได้มาพอสมควรแล้วล่ะ ที่นี่ก็ สิมาเบิ่งเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพี่น้องคือ คือแบบว่า มันบ่จบอยู่แค่นั้นค่ะพี่น้อง ส่วนโตบ้านพ่อใหญ่สิเป็นคนที่ว่าออกแบบหมดนะคะ ที่ยายดาวซี้ไปนะคะยายดาวสิเฮ็ดครัวออกมานะคะพี่น้องยายดาวสิเฮ็ดครัวลาวออกมาครัวเฮ็ดกับข้าวของยายดาวนะคะครัวเขาเอิ้นว่าครัวอีสานเนาะค่ะเนาะ ยายดาวสิบ่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในครัวของพ่อใหญ่นะคะเพราะว่าหยัง เฮาเป็นคนอีสานเฮากินปลาแดกขี้ล้าข้าวคั่วหัวหอมคาเที่ยเฮาอยากคั่วข้าวคั่วคั่วบักพริกไว้ตำแจ่วตำจุจั่งซี้นะคะเฮาก็สิบ่ให้ไปฉุนในห้องพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะยายดาวก็เลยว่า งานนี้มีการคุยกับช่างเพิ่มเติมค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นก็ รับปากว่าสิจัดการเฮ็ดให้เฮาเนาะค่ะเนาะ <coughs> ขึ้นอยู่กับเฮาว่าสิสั่งแบบใดเพิ่นสิเฮ็ดให้ค่ะพี่น้อง ส่วนครัวอีสานของยายดาวเนี่ยสิจ่ายออกไปต่างหากเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้รวมในงบประมาณเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาเบิ่งว่าครัวยายดาวนะคะ ถ้ามาเบิ่งว่าครัวอีสานยายดาวนะ สิ มีค่าใช้จ่ายอยู่เท่าใดพี่น้องอย่าลืมติดตามนะคะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ยายดาวสิอัปเดต การทำบ้านมาให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องจ้า